สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้สาวแปมก็มาเที่ยวที่Harzนะคะ นี่ก็เป็นร้านขายสกีนะคะ Schlittenverleih นะคะ ไม่ใช่ร้านขายนะคะ เป็นให้ยืมให้เช่าประมาณนั้นนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋านะคะ ผู้คนก็เยอะ ตรงนั้นก็จะเป็นลานสเก็ตนะคะ ลานสเก็ตที่ข้างในนะคะ ก็จะเป็นลานสเก็ต อันนี้ก็คือเป็นสถานที่รอบๆนะคะ คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ข้างบนนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ข้างบนนะคะก็จะนะคะ นั่ง Seilbahn กันขึ้นข้างบนนะคะ พี่น้องค่ะนะคะ เราก็จะไปนั่ง Seilbahn ขึ้นข้างบนกันนะคะ ข้างบนเขาจะเล่นสกีกันด้วยนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ก็มาดูกันว่าสาวแปมจะพาพี่น้องไปได้ถึงตรงไหนบ้างนะคะ อย่างที่บอกนะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะ มีให้ยืมนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะนะ เราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ เราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ คนรอขึ้นไปข้างบนนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า คนรอขึ้นข้างบนนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า เยอะแยะมากมายนะคะ นี่คือรอบบรรยากาศรอบๆนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋านะคะ สาวแปมก็จะให้พี่ๆน้องๆให้เห็นอีกรอบนึงนะคะ ตรงนั้นใหญ่ๆนั้นก็คือเขาเล่นลานสเก็ตลานสกีกันนะคะ มุสวันพี่น้องจ๋าที่เราไปเข้าคิวตะกี้นี้ก็คือเพื่อรอสิ่งนี้นะคะ แล้วเขาก็ถามเราด้วยว่าเราฉีดยาหรือยังนะคะ ก็โชว์ให้เขาดู อันนี้ก็คือจะเอาใส่แขนนะคะ ก็จะผูกแขนไว้ประมาณนั้นนะคะ พี่น้องจ๋านะคะเรานะคะ อันนี้เขาบอกว่า วมแบกไซบานนะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะมารอจ่ายเงินประมาณนั้นนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ Müssen wir hier bezahlen?
Ja. Ja, das ist cool. Wir haben noch mal gucken, wie das ist. Und können wir nicht ernsthaft überlegen, ob wir mit Alex hier nochmal hinwollen.
Ja.
Die Verlosung
Ja.
Deswegen muss ich wahrscheinlich 42 Euro zahlen, ne? Und zwei Erwachsene hoch und runter.
33 ยูโรนะคะ 33 ยูโรค่ะพี่น้องจ๋านะคะขึ้นมานะคะ เขาก็จะบอกหมดนะคะว่าอัพที่นี่เริ่มจากที่นี่ก็ใช้แมสนะคะพี่น้องจ๋านะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ สาวแป๋มก็จะให้บรรยากาศนะคะพี่ๆน้องๆค่ะนะคะ นะคะพี่น้องจ๋านี่ก็คือที่ที่เราจะขึ้นไปนะคะเขาก็จะมีบอกหมดนะคะพี่น้องคะว่า อาจจะขึ้นไปตรงไหนบ้างนะคะขึ้นไปยังไงบ้างนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ นี่ก็คือการ์ดสำหรับที่จะเข้าไปในงานนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับที่จะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ ค่ะ อุ้ย ค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นข้างบนนะคะพี่น้องจ๋านะคะ เราก็จะขึ้นข้างบนกันนะคะ รอบๆก็จะมีคนเล่นหิมะเหมือนกันนะคะก็จะมีคนเล่นสกีนะคะ ก็จะมีคนเล่นเหมือนกันนะคะ หยุดนิ่งอีกแล้วนะคะ หยุดนิ่งอีกแล้ว ใช่ไหม นะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่น้องจ๋าสวยงามไหมเอ่ย สวยงามไหมตอนนี้ก็ ท้องฟ้าครึ้มนะคะ เหมือนว่า นะคะท้องฟ้าครึ้ม เหมือนว่าฝนจะตกนะคะเหมือนฝนจะตกนะคะพี่น้องจ๋านะคะ เหมือนฝนจะตกจริงๆนะคะ นะคะรอบๆก็จะมีคนเล่นสกีเยอะแยะมากมายนะคะ นะก็จะมีคนเล่นสกีนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหม คนเยอะแยะเลยนะคะ คนเล่นสกีก็จะเยอะแยะเลยนะคะ ไม่กล้าเล่นนะคะพี่น้องจ๋าแปมกลัวลม แปมไม่กล้าเล่นแปมกลัวหกล้มนะคะ นะคะ เราก็จะกลับ ช้าๆนะคะเราก็จะกลับมาดู นะคะตรงนี้กันนะคะพี่น้องจ๋า นะคะ นะคะป่าสนทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องจ๋า นะคะอันนี้ก็คือคนก็โอ้โหพี่น้องจ๋านะคะ เป็นไงล่ะนะคะเป็นไงล่ะวันนี้คุ้มค่ามากเลยนะคะ วันนี้ปิดงานมาคุ้มค่ามากเลยนะคะพี่น้องจ๋าดูสิคะ นะคะคนก็เล่นสกีกันสนุกสนานเลยนะคะ นะคะ ดีใจนะคะที่ตัดสินใจมาวันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ได้เห็นความสวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวคราวหน้าสาวแปมก็จะมาหัดเล่นสกีเหมือนกัน นะคะ คราวหน้าก็จะมาหัดเล่นเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือ นะคะ ขอมาชมก่อนแล้วกันนะคะ ขอมาชมก่อนแล้วกันนะคะ เห็นไหม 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 ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ จะพาพี่น้องมาเห็นความ นะคะ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋า เห็นไหม สวยงามมาก คนเยอะนะคะพี่น้องจ๋าคนเยอะ สวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยนะคะ เย็น นะคะเย็น เย็นเย็นเย็น เห็นไหมคะพี่น้องจ๋า คนเยอะนะคะพี่น้องจ๋าคนเยอะ สวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยนะคะเย็น นะคะเย็น เย็นเย็นเย็น เห็นไหมคะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋านะคะวันนี้เราก็มาได้คุ้มค่าจริงๆนะคะคุ้มค่ามากนะคะ จะเดินขึ้นเขานะคะโอ้โหเย็นมากค่ะพี่น้องจ๋า เย็นมาก เย็นค่ะเย็น ต้องเดินระวังนะคะถึงจะใส่รองเท้าแบบ นะคะ ว่าก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ต้องระวัง นะคะ เราก็จะ ให้พี่ๆน้องๆได้เห็น บรรยากาศนะคะ สวยไหมคะสวยไหม สวยไหมสวยไหม นะคะ มาค่ะมาเดี๋ยวสาวแปมพามาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวสาวแปมพามาเที่ยว นะคะ เยี่ยมค่ะพี่น้องจ๋าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะก็คือหิมะนะคะ ที่ยังมีอยู่นะที่นี่นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะยังมีหิมะ อันนี้ก็คือ นะคะ เขานะคะต่างๆนะคะ พี่น้องจ๋าสวยไหม นะคะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะที่สูงที่สุดของ Harz แล้วนะคะ ที่ชื่อตรงนี้ก็คือ Nationalpark Harz นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ
Diese 2 Meter gegangen war das durch. Die waren klar
ต้องระวังนะคะ อันนี้หิมะที่ยังมีให้เราเห็นอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ น้ำแข็งนะคะ ก็คือก้อนน้ำแข็งเลยนะคะ ก้อนน้ำแข็งเลยนะคะ นะคะ เป็นไงบ้าง นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาใช้นะคะ เล่นสกีกันนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋านะคะ เห็นไหมคะพี่ๆน้องๆค่ะเห็นไหม ก็จะเริ่มกันแล้วนะคะ เริ่มกันแล้วนะคะ เยี่ยมนะคะ เยี่ยมเยี่ยมมากเลยนะคะ เยี่ยมมากนะคะ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะสวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะ ไม่อยากจะหยุดเลยนะคะ